มือสูงค่ะเมื่อในอ่อนมาตัว จัดปันของพี่น้องไตอยู่เช้าตีวัน อยู่เช้าตีวันนอกนะครับเนาะน้ำดินหินผาก็คึกเข้มนะครับเนาะ อ่าเตียบน้ำก็เข้ม ตัวค่ะอันนี้น้ำหูเลยครับอันนี้ อ่าน้ำหูอันนี้ติดลูกตั้งหัววานพุ่นมาในค่ะนี่พี่น้องค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นวันปอกรังตกในค่ะเนาะปอกรังตก อ่าปอกรังตกอันนี้ก้นมาอาบน้ำค่ะอันนี้เป็นก้นมา ก่อนใจในวันในมาอาบน้ำในค่ะเนาะอันนี้เป็นปอกรังตก ยก็ป้อนน้ำเตียบน้ำนะครับทำเป็นปอกรังออกอ่าอันนั้นตีอยู่ น้ำแคมในค่ะเนาะน้ำแคมไทยรัฐนี่พี่น้องเขาอันนี้ตาน้ำ ตาน้ำปังโพ้นนะตาน้ำปังโพ้นไอ้ไอ้ลื่นอาบน้ำแล้วเร็ว ยันลง อ่ากำพี่น้องเขาเดี๋ยวไรหันหนุ่มให้ใจยิงเปิ้นอาบน้ำที่ไหนในเดี๋ยวว่าคึกเข้มเต้ๆในค่ะเนาะ เออนายค่ะนายค่ะ เนี่ยน้ำเข้มเหรอค่ะ อำไรเสื้ออาบค่ะเนาะ อ่าอำไรเสื้ออาบในค่ะเนาะอันนี้ก็สภาวะ น้ำดินหินผาจึงใจเข้าในได้ก้นไปน้ำค่ะเข้าใน ว่า กลางวันก็ไปพบคำดีเมืองในเขาเกี่ยน้ำกลางวันตกในค่ะเนาะ มกวันเขาโหร้อยในค่ะเนาะ อ่ากำลังค่ะที่กระตุ้ยปอกน้ำออกในค่ะเนาะอ่าตุ้ยปอกน้ำออก อ่าเพราะว่าเฮือนพี่น้องใต้ในได้จะได้หันว่า พอมีเฮือนก็มีวัวมีควายนี่ค่ะเนาะอ่าแต่เลยอยู่ในเวียงเฮือนนี่ค่ะเนาะกูปอกไอ้เฮือนสองจันค่ะเฮือนสองจันในเปิ้นมัดเตอค่ะ อ่าเมื่อเหลียวได้ <coughs> เปิ้นนำขั้นขึ้นขั้นดวงในเฮ็ดเฮือนทับเหลียวก็ มีในมันในค่ะเนี่ย อ่า เลี้ยงวัวผักในค่ะเนาะผักซ้ำนอนในจ้า พี่น้องค่ะ อ่าในบนห้องปอกตั้งออกในค่ะเนาะ รอกำในตั้งซ้ายมือค่ะเนี่ยห้ามเป็นหน้าในค่ะเนี่ยพี่น้องค่ะ น้ำห้องไหลลงอ่ะจอมหน้าเนี่ย เออน้ำห้อยไหลลงอ่ะจอมหน้า กว่าตั้งแต่บนกับปอกไล่ขาบนหานั่น อ่าน้ำในค่ะเนาะอ่ากับปอกที่ไล่ขานั่น เสียนตั้งในนี่ก็เดี๋ยวเลยว่าเสียนตั้งอัน ลูกตั้งวัน ค่ะเนาะ ลูกตั้งวันปอกตั้งตกนี่ค่ะเนาะขึ้นมาหลีปอกตั้งออกนี่ อื อ่ากำพี่น้องเขาได้หันว่าป้องออกวนน่ะเดี๋ยวมีตับมานนี่ครับเนาะกำขานี่พี่น้องอ๋อนี่ครับเขาขึ้นอยู่เหนือเกิดในไทยก็เต็มไปหันลีของเขาเนาะอ่ากองมูนั่นที่เรียกว่ามีไผ่ขวามือนี่ครับเนาะกลับมานั่นที่มีชื่อต้นไม้มนๆนี่ครับเนาะเขาก็ได้ยึดมาจำๆนี่พี่น้องเขาอ่ามาบ้านนอกหน้าปังที่เลยบ้านเลยเมืองเลยนี่ก็ที่เรียกว่ามองมองเขาก็เฮ็ดตับอ่าเฮ็ดเฮินเป้าไว้ตัวไว้นี่ครับเนาะอ่าตาพ่อแม่พี่น้องเขาติดตรงหนึ่งจึงหื้อขอกจึงหื้อเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันลำลองแล้วแหละปักตาตัวพ่อแม่พี่น้องกวนวันกวนเมืองไหนครับเนาะอ่าอันนี้เขาขี่ไว้ในหลวงเอาไว้ฮะส่วนเขาขี่ฮะอ่าส่วนเขาขี่อ๋อจะเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงในครับเนาะอ่าอยู่จอมอันเปลี่ยนอยู่สภาวะในครับเนาะมวลมวลเซ่อเซ่อในครับเนาะมีโยกานะเก้าสิบปลายหกในครับอันไหนนี่ต้องไล่หากินกวนเมืองไต้ก็เตมีวัวมีควายที่ไหนครับเนาะพอเข้าในนี่ก็มาเฮิรนเดี๋ยวเอากือเลี้ยงในครับเนาะพอเข้าฮื้อในนอนจอมถึนจอมป่าในครับเนาะอ่าวัวควายจะได้ว่าเป็นกลุ่มนีหลงในเมืองเฮาค่ะเนาะจังไหนอันนี้ขอกมันค่ะเนาะว่าข้าวหื้อนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เซียนตั้งค่ะเนาะเซียนตั้งเมืองใต้นี่ค่ะอันนี้ก็ค่อยตั้งกาเก่าที่มือปานเจ็บปานพุ่นนี่ค่ะเนาะอ่าพอมาตัวในในวันนอกอันในจอกในเถื่อนอันไหนสีตานี่ก็ซ้ำจะเลยหันว่าน้ำคึกเข้มให้จ้าในค่ะเนาะอ่าในมันเจอน้ำป่าป้ายไรเชียงค่ะนะอ่าด้วยค่ะเนี่ยพี่น้องค่ะอ่าเป็นน้ำลิ้นแก้งเลยค่ะเนาะต่อมาตาบมาตั้งลอยบุญในระยะห่างไกลวันนี่ก็หมอกสามกิโลเลยค่ะเนาะอ่าอันนี้ก็มาตั้งขึ้นตั้งวันหาว่าปิดค่ะอ่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าคือเข้มอยู่จอมสภาวะพิงตื่นเปลี่ยนเฮาติเตวะวะนี่ค่ะเนาะ อันนั้นก็ติเลยห้องว่าไม่โปกนะฮะ ไม่อันนั้นสูงใหญ่ยาว อ่าไม่นั่นจะเรียกว่าสูงใหญ่ยาว เตี้ยว่าว่าเนี่ย ตั้งแต่ปานปูปานหมอนปุ้นในค่ะเนาะ เปิ้นเอาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเย่นี่ก็จะเรียกว่าขามอยู่ สามปีสี่ฮื้อนี่ค่ะเนาะ อ่าอันนี้ก็ จะเรียกว่าพักตูรีโมทนี่ค่ะเนาะ พักตู ครับ อ่า ที่จะเป็น อัน สภาวะอันลี ห้างลีถูกตาเนี่ย ค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพื้นนะครับแต่ได้นึ่งเข้าหุงเข้านะครับ อ่าเพราะตัวกันในสิ่งนั้นได้เลยว่าลวดหรูนะครับเนาะอ่าเมืองไทยของลวดหรูเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยครับเนาะ อ่าไลโกซานะครับเนาะ อ่าเป็นนะครับเนาะอ่าเมืองไทยเขาได้ได้เลยว่าเป็นโล ล่ออำช่อเปิ้นถึงแล้วมันถึงนั้นเนี่ยนะเนาะ อ่าอันนี้โหตาขาอันนี้ค่ะเนาะไอ้พ่อห้องไว้โหตาขาพี่น้องค่ะ พอไผ่ในโหตาขาเป็นลักเป็นลักนั่นนะตีเลยห้องว่าเกินนะฮะโหเกิน เดี๋ยวเรามีสองทับค่ะเนาะโหตาขาและโหเกิน อันนี้หมักโอค่ะหมักโอค่ะว่าแต่ว่าหมักโอในพะโกยามฮานโนค่ะเนาะอันยามหันได้ก้อยกาเมืองเฮาใน แห้งเป็นเหี่ยวเป็นหลายๆก้อยนี่ <coughs> มีล้วนก็เลย มีผักปีดกินปีดย่ำค่ะอันใดฮานนั่นก็ต้นหมักแก้งหลงมาทางต้นหมักกาหมักมง อ่าจะได้ว่า <coughs> กวนเมืองใต้เอาค่ะใน กวนบุกูปอกกูเผาค่ะในในผูกหมักอันใดกินได้ว่าอันใดชาอะไรหุงหลายๆเนาะค่ะเนาะอันจะว่าผูกปื้นผูกเปียดค่ะอันแห้งๆอันนั้นก็ต้นหมักม้อนก็ตายอะค่ะ หมักตางในค่ะเนาะหมักตางก็มีค่ะตัวนี้ อ่าน้ำบ่อก็มีหิมในฮะน้ำบ่อให้เพิ่นใจกันเนาะค่ะเนาะ ยันว่าคันเตียก คันตักมันเนี่ย เลยใจน้ำอันมาเมื่อไกลหมดหมดในค่ะเนาะ พอกว่าแทงตั้งนาในนี่ก็ มีแทงหมู่บ้านแทงโอหมอกสามสิบหลังเฮือนในค่ะเนาะสามสิบหลังคาเฮือนในค่ะเนาะ อ๋อ ตั้งหน้าไม่ปกเขาขาในนะอ่าพี่น้องค่ะ อ่าร้อนใจ ก็จะมีอยู่หมอก สิบเจ็ดก้อในค่ะเนาะ ร้อนยิ่งเช้านี่ก็จะเลยว่ามีอยู่หมอก สามสิบเก้าในค่ะเนาะว่านั่งยิ่งในนำเหกวนใจค่ะเนาะ กวนใจ <coughs> วันนอกหน้าเปล่าค่ะนี่ หาบการเจื้อจัดวันเมืองค่ะเนาะ อ่าหาบการเจื้อจัดวันเมือง อ่าตึกเอาเกียรติเคแผ่นดินวันเมืองนี่ค่ะเนาะอ่าในค่ะเนี่ยที่เขาคาว่าเนี่ยหลังเฮือนก้นได้มีแทงนั่นค่ะเนี่ยกว่าทั้งบนแทงยาวอ่ะย้อนทางแล้วว่าอยู่ไกลตั้งลงละไหนตั้งกาถ้ามีอยู่หิมเข้าในเฮียงทำกับอยู่ซ้อมตั้งกาเนี่ยกูบอกว่าอยู่ซ้อมตั้งกาญาชอค่ะเนาะมันมาลงกาก็ปึกปากในเวียดเฮือนเนี่ยเขาก็เนี่ยยอบชอทำจันปลายป้วนปลายลอดนี่ค่ะเนาะอ่าย้อนไปเจอไหนแลกับปันวันเมืองเหมือนนั่นนี่เหมือนไหนมันเหมือนกันนี่ค่ะเนาะอ่าป้อนกวนในคุณเวียงเขามาตัวได้เปิ้นเดว่าอโลตั้งกาอยู่ดีเลยเข้าหลุไหลไปหาตั้งกาตั้งรถตั้งกาที่นั้นดีเลยบ้านไหนย้อนเบอร์มันเหมือนกันค่ะเนาะกำไรอันปลายก็ปลายกว่าค่ะอันค่ายก็ค่ายกว่าค่ะก็อยู่จำตั้งกาเดี๋ยวเลยเลี้ยงพวงหลีแล้วก็เดี๋ยวเลยลดไหลกาเนี่ยค่ะเนาะนะกูเฮือนพี่น้องเขาจังหันทุกบ้านทุกหลังคาเฮือนเนาะอ่าเดี๋ยวมีคอกวัวจังไหนค่ะงัวงัวเนี่ยค่ะเนาะลงห่วงงัวเนี่ยค่ะเนาะว่าตั้งเมืองไทยเนี่ยอ่าเขาเขาเลี้ยงหงงัวหงงัวในที่เขาว่านั่นหงวัวนั่นค่ะนะอ่าเลี้ยงวัวนั่นค่ะนะตั้งลำปูนจังไหนค่ะนี่ค่ะผักตูจังไหนก็ผักตูหวานเฮาเมืองเฮาเนี่ยค่ะเนาะผักตูออตอนี่ค่ะอ่าผักที่เรียกว่าผักตูออตออ่าจัดปันของพี่น้องใต้เขาค่ะก็อยู่ตามสภาวะเนี่ยน้ำดินหินผาก็คึกแคมอยู่ไรกัดไรเย็นดีอยู่ในค่ะเนาะเอาขามาตัวกันนายเฮนี่ก็จะเลยหันกว่าติ๊กติ๊กนะตั้งขวามือนี่ก็มือปังให้น้ำจ้องนี่วันปุ่งกลางเมืองนี่ค่ะเนาะวันเดียนเจ้าโหเปายอดซื้อก็ค่ะอยู่ไว้นี่ค่ะเนาะมีตั้งไหนไงคะลูกตีในกว่าเอาหมอกชาวมันเนียดนี่ค่ะเนาะอ่าชาวมันเนียดนี่ค่ะอ่าเจ้ไหนเลยหันเจ้ไหนนี่ก็บอกว่าเจ้ามันปลายมืออยู่เนื้อคูเนื้อเวียงนี่ค่ะเนาะคำพองก็อยู่เมืองหนองคำพองมืออยู่หลายขานี่ก็เนาะก้อยกะอันคือเดี๋ยวเจ้ไหนนี่กวนเจ้ไหนก็นี่ค่ะอันคือเดี๋ยวเมืองเฮาค่ะนี่อ่าบ่กวนลักเต้ๆนี่ก็เปิ้นเอากว่าเฮ้นี่กวนเงือเต้ๆนี่ก็เปิ้นก็อำเอาค่ะเนาะมีเงือลักตื้อหายเก็บผักกินให้นี่ก็จ้าเนาะเฮ็ดทางแน่สาวเฮ็ดผักกินน่ะ
เออ
ผักเต้า
เออ
อ่ามักผักเต้าเอ้ยกลุ่มกูยาชาน่ะฮะ
เดี๋ยว
เออเนเนอันอันอันมือยิบเนี่ยมันเป็นผักเต้าอันที่เนยถ่วงเนี่ยมันเป็นเต้าเราอยู่นั่น
เออน้ำมันหอหวาน
เออ เออน้ำมันผงหวานเฮียงสามกับป้อยอ่ะกันนะเจ้าหมอการนกเนาะเขาว่าว่ากว่าคำได้เด้ว่ากว่าคำได้อะไรสู้อ่ะหมอกเหียงได้เด้
เลยไปเรื่อยเลยว่า
เลยเปิดเฮือนอ่ะอ๋อเออกวนการนกเขาเมียววันนั้นเออเออเออลอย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 เฮือนมีหรอนั่นฮะ
ได้เลย
เออง่ายอ่ะนี่ก็ เขากว่าเมืองไทยเป็นสิบเจ็ดสิบแปดปีเขาได้ได้ลีลีจ้าจ้าเนี่ยก็อุบเปลืองเอาแผ่นดินวันเมืองเฮาในค่ะเนาะ อ่าจ้าเขาเจ้าในก็ตีเลยว่า อันกึกกำผาเต้ๆค่ะเนาะอ่าตีเลยว่าฮักแผ่นดินวันเมืองเต้ๆค่ะนะ อ่าพวกฮักแผ่นดินวันแผ่นดินเมืองอะไรเนี่ยปลายเปียดวันปลายเปียดเมืองคำพร้อมกับ เมื่อเต๋เนี่ยเฮ็ดขี้คาเฮ็ดได้เฮ็ดมา <coughs> กะยุกเอา วานเปิ้นเมืองเปิ้นเปลี่ยนใหญ่เหี่ยวเลยในเช่ขึ้นวันเก่าเมืองหลังเจ้าในเห อำกา คำพองก็ซ้ำไปลืมซื่อลืมคือลืมจัด ลืมความหลัดภาษาลิกไลเจ้าในก่อนค่ะปีน้องค่ะเจ้านั้นอย่ามีให้เปลี่ยนค่ะเนาะ อยู่เจ้งหือกินเจ้งหือนี่ก็เปิ้นมา ค่ายกวนเขาเปิ้นมาเอาอีหังกุ้ยกวนเขาค่ะเนาะเพราะเขาอยู่ว่าบอกว่าเขาอยู่คืบเขาอะไรคืบเขาอยู่ว่างเขาอะไรว่างเพียนดินวันเมืองกันวะไหน พอยังมีน้ำดินหินพาลีอยู่ในห้อมอยู่ก็เปิ้นอยู่ค่ะอ่าเพราะในแผ่นดินจึงใต้เนี่ยตอนตาจื้อคือใต้เนี่ยพวกเอาปืนวาดเนี่ย อ่ะมีเหก็นึงแค่ดีค่ะใต้ ย้อนเบอร์เปิ้นเคใต้มวยเลยเปิ้นหนึ่งไอ้เพียว ย้อนเบอร์เปิ้นเคใต้หายเลยเปิ้นหนึ่งไอ้ทิ้ง ชิม กูเจอกูลองไหน อ่าย้อนเบอร์เจ้าไหนแลเฮาขาดถูกเลยฮู้ไว้ในค่ะเนาะ อ่าหนุ่มไม้ใจยิงเอาค่ะตึกต่อมีกันอ่าเลียนมนเลียนจอนค่ะมันนั่น อ่า ตัวเลย เออพ่อมีพี่มียันพ่อมี ยันสู่ลองไอ้หางไหนก็นะอ่า เลยหันดวนใต้เอาค่ะเกี่ยวเกี่ยวม้วนม้วนในค่ะเนาะอ่าต่อมีม้วนกันในว่าไหน อ่าตัวเลยมีหลายก้อนนั่นเปียบปุ่นนั่น หันหมดอ่ะเออเนาะ อ่านี่ค่ะ เออเมืองใต้ค่ะใน ก้อนใจงาน แต่ ก็เฮ็ดซึก เฮ็ดเสือหับการเจอจัดตาวันเมืองค่ะเนาะ กึดยันนางหันยิงเฮาคักว่าเยากำไนตึกเตเลยขึ้นเปลี่ยนอันไหนกว่านี่ว่าวันนอกหน้าปังเฮาค่ะใน กูวันกูดีกูตัง อ่าก็ จะได้ว่าจอยแถม การเจอจัดวันเมือง อ่ำปองเทิง เงืองเวนี่ค่ะเนาะ อ่าพี่น้องค่ะ อ่อนกันตุ้ยค่ะเนาะว่ากลางวันก็ตกมกวันก็เข้าลอย อ่าน้ำนายก็ไหวมาเย้านี่เขาค่ะก็ จะเลย ใครเนี่ยพี่น้องค่ะลองตั้งวันปังพ้น เอื้องหินเฮจีตอนวิ่งมึงน้องเลยค่ะเนาะเพราะไผ่ในครับไผ่พุ่นตั้งเดี๋ยวเลยว่าจีตอน เวียงลายขานี่ค่ะเนาะเออพี่น้องค่ะอะไรหู้อะไรยินค่ะเนาะ อ่า มาชุงมาชุงตั้งเชียงค่ะเนาะเขาขามาพบพบกันใหม่ ในวันหน้าค่ะเนาะ ถึงค่ะ